พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 1 เรื่อง ลักษณะของรูปหลายเหลี่ยม วงกลมและวงรี สาระการเรียนรู้ รูปเลขาคณิต2มิติเป็นรูปบนระนาบที่มีความกว้าง ความยาว แต่ไม่มีความหนา สามารถบอกลักษณะได้โดยพิจารณาจากจำนวนด้านและจำนวนมุม จุดประสงค์การเรียนรู้บอกลักษณะของรูปหลายเหลี่ยม วงกลมและวงรีได้ 2. จำแนกชนิดของรูปหลายเหลี่ยม วงกลมและวงรีได้ 3. รับผิดชอบต่อภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ลักษณะของรูปหลายเหลี่ยม วงกลมและวงรี รูปหลายเหลี่ยมเป็นรูปบนระนาบที่มีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรงตั้งแต่ 3 ด้านขึ้นไป จะมีจำนวนมุมเท่ากับจำนวนด้าน เช่น รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยม รูปเจ็ดเหลี่ยม รูปแปดเหลี่ยม เป็นต้น เด็กๆสังเกตรูปแรกเลยนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ มี3ด้าน และมีมุม3มุม สิ่งของที่มีส่วนประกอบเป็นรูปสามเหลี่ยม เช่น ธง พีระมิด ข้าวต้มสามเหลี่ยม และบ้านหน้าจั่ว ค่ะ เด็กๆมาดูรูปต่อไปเลยนะคะ รูปสี่เหลี่ยม มีสี่ด้าน มีสี่มุม สิ่งของที่มีส่วนประกอบเป็นรูปสี่เหลี่ยม เช่น กระดานดำ โทรทัศน์ กล่องกระดาษทิชชู่ กระเป๋าเดินทาง รูปต่อไปนะคะ รูปห้าเหลี่ยม เด็กๆสังเกตมุมนะคะ และด้าน มีด้าน5ด้าน มีมุม5มุม สิ่งที่มีส่วนประกอบเป็นรูปห้าเหลี่ยม เช่น สระว่ายน้ำเด็ก ถังขยะ กระเป๋าสะพาย กระจกรถจักรยานยนต์ เด็กๆมาดูภาพต่อไปนะคะ รูปหกเหลี่ยม สังเกตที่ภาพนะคะ มีด้าน6ด้าน มีมุม6มุม เด็กๆมาสังเกตส่วนประกอบที่เป็นรูปหกเหลี่ยมกันนะคะ ภาพแรกเลย นาฬิกา รังผึ้ง โต๊ะ แจกัน เด็กๆมาดูภาพต่อไปนะคะ รูปเจ็ดเหลี่ยม มี7ด้าน มีมุม7มุม เด็กๆมาดูสิ่งของที่มีส่วนประกอบเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมกันนะคะ ต่างหู ถ้วยรางวัล แว่นตา สังเกตภาพต่อไปนะคะ รูปแปดเหลี่ยม มี8ด้าน มีมุม8มุม สิ่งของที่มีส่วนประกอบเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะคะ เช่น กระจกฮวงจุ้ย ป้ายจราจร ชิงช้าสวรรค์ อิฐบล็อก รูปต่อไปนะคะ รูปวงกลม สิ่งของที่มีส่วนประกอบเป็นวงกลมเช่น นาฬิกา ล้อรถจักรยาน รูปต่อไปนะคะ รูปวงรี สิ่งของที่มีส่วนประกอบเป็นรูปวงรี เช่น กระจก สรุปสาระสำคัญนะคะ รูปหลายเหลี่ยมเป็นรูปบนระนาบที่มีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรง ตั้งแต่3ด้านขึ้นไป จะมีจำนวนมุมเท่ากับจำนวนด้าน เช่น รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยม รูปเจ็ดเหลี่ยม รูปแปดเหลี่ยม เป็นต้น เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า 96 ถึง 97 เรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อชั้นเลขที่ แล้วส่งภาระงานให้คุณครูในห้องเรียนออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ